เธอยังมีชีวิตอยู่ ใช่ไหม ครับ ผมเกมไนท์เองฮะ วันนี้ไม่ได้เปิดกล้อง แล้ววันนี้ก็ไม่มี <coughs> เหลืออย่าหายใจเข้าเมื่อกี้ ยุงเข้าคอ ของหล่นบ่อยจังเลยแต่ไม่ใช่เพราะยุงนะ ตอนนี้ <coughs> ตกใจมือ แต่ก็พูดอะไรไม่ได้ ฮัลโหล ข้างล่าง <coughs> ขอเวลานอก เหมือนมันติดอยู่ในคอ ไม่ใช่วิตกจริตนะ แต่ยุงมัน เข้าไปในคอจริงๆ หายใจเข้าเมื่อกี้ เออ เสียงอ๋อเสียงโอ้ยเหี้ย เดี๋ยว อีธานเอ้ยอีธานอีธานเอ้ยอีธาน เชี่ยเอ้ย โอ้อยู่แล้วแหละอยู่ เดินติดกำแพงเดิน กูกลัว กูกลัวจริงเว้ยไม่ได้ล้อเล่น อย่าทำร้ายฉันเลยนั่นไงล่ะ เอ้ยไปทางไหนเนี่ยแย่ ช้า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  อะไรวะเนี่ย อุ้ยเหี้ย เดี๋ยว ชี้เหรอวะ ชี้เหรอวะทำกูสะดุ้งได้ขนาดนี้เชี่ยอะไรวะ
Mia?
เนี่ย ใช้อะไรไม่ได้อยู่แล้ว <coughs> ก่อนยิกเลยก่อนกดยิกเลย มีไฮดี้กายล่างคลายตายไปแล้ว <coughs> ลิเซ่กายล่างสตีเวนกายล่าง นาธานเนียล ตายเอ็ดเวิร์ดตาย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  ตายหมดเลย เอ้ย ฮัลโหล ฮัลโหลตายยังอ่ะ
Mia,
ขอบคุณ ค รั้ง
thank God I found you. It's me, it's Ethan.
Ethan?
ฉันอีธานอีธานใช่ใช่อีธานอี
Ethan?
ธานใช่ใช่เป็นไรไหม
You all right?
You shouldn't be here.
นายไม่ควรมาที่นี่นะ
What do you mean?
ทำไมล่ะ
You contacted me.
ก็ติดต่อ มาไม่ใช่เหรอ
No, no, I wouldn't.
ไม่ฉัน
Did I?
หรือฉันทำ
Did anyone see you?
มีใครเห็นคุณหรือเปล่า
Did he see you?
เขาเห็นคุณไหม
Hey, who else is here? What the hell's going on?
Daddy's coming. We need to go.
Daddy?
We need to go now!
ป๋าเหรอ มึงน่ากลัวจัง ให้คุณนำไหม
Where are you taking me?
คุณจะพาผมไปไหนเนี่ย
Someplace safe.
ที่ ปลอดภัยไง
Are you gonna tell me what's going on?
ไม่บอกเลยเหรอว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Baby, you've been gone 3 years.
คุณหายไป3 ปีเลยนะ
3 years?
3 ปี
Has it really been 3 years?
นี่3 ปีแล้วเหรอ ทำไมเป็นเสียงวอกแวกวอกแวกวอก <coughs> เธอเดินไปเถอะเธอเดินนำไปเลย อุ๊ยเชี่ยอะไรวะ <laughs> อย่าเล้ากูเด้
What? What is this place?
เกิดอะไรเนี่ย
What'd they do to you?
พวกเขาทำ อะไรคุณอะ
Not now. We need to get out of here first.
ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนโอเคไว้ก่อนนะ
I think it's this way.
ฉันคิดว่าทางนี้แหละ <coughs> มึงพูดจริงหรือเปล่าเนี่ย ขนลุกไปหมดแล้ว <coughs>
Mia, we have to talk. That message you sent me.
เราต้องคุยกันนะ
Not me. That wasn't me.
ไม่ไม่ ไม่ใช่ฉัน
But you did.
ไม่มึงไม่
I didn't.
Okay, fine.
โอเค ไม่เป็นไรแค่บอกว่าเกิดอะไรขึ้น
Just tell me what's going on.
I'm telling you everything that I know. We have to go this way.
เราต้องไปทางนี้นำไปเลย ออกห่างจากกูเป็น1 เมตรกว่าๆกูไม่ไว้ใจ
Mia,
เมีย
are you sure you know where you're going?
รู้นะว่าจะไปไหน
Family used to bring me food through here. I remember.
พวกนั้นเอาอาหารมาให้ทางนี้ฉันจำได้ ฉันจำได้ฉันก็ใจเต้นตึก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  อุ้ย <coughs> มีอาใจเย็นมีอารอด้วยมีอา
There. It's there.
นั่นไงมันอยู่ทางนั้น <coughs>
This is it.
ทางนี้แหละ แน่ใจนะ
I remember this room.
ฉันจำห้องนี้ได้ปิดสิ
There's another door here.
มี ประตูฉันมั่นใจ
I'm sure of it.
It's not here.
อะไรอ่ะ
It's gone. It's gone!
มันหายไปมันหายไปนะมันหายไปมัน
We're gonna be a family now that you're here.
ตุ๊กตุนตุ๊กตา โอ้ย
No, leave me alone!
เดี๋ยว
Mia?
หาไม้หาไม้หาไม้ด่วนเลยไม้ไม้ไม้ ฟาดหน้าแม่ง มีโทรศัพท์ด้วย ฮัลโหล <coughs> ยาปฐมพยาบาล เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ใจไม่ดีเลย <coughs> ใจไม่ดีเลย <coughs> โอเคกลับไปห้องรับ ไม่ไหว มันเหมือนมีใครอยู่ข้างล่างเลย นั่นน่ะ วาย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 ปิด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 เถอะขอร้องปิดเถอะ แต่ก็ต้องลงไป อย่านะครับอย่านะครับ <coughs> เออ เออ เออตายแน่ๆไม่ต้องห่วงตายแน่ๆ อย่าอย่า อย่าโอ๊ยตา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 ยอ่ะ ห้องมือไปเต็มแบบ อย่านะอย่านะอี อย่า เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเจ๊เจ๊ใจเย็นเจ๊ใจเย็น ไปเลย ไป อย่าเล่นพี่เดี๋ยวพี่ผลัก โอ้ย โอ้ยกูจะตาย กูจะตายกูจะตาย
I can hear her. I can feel her clawing her way back inside of me.
มึงก็คลานขึ้นมาเมื่อกี้มึงคลานขึ้นมามึงอย่า
Leave me alone!
มายุ่งกับฉัน
I've been bad.
ฉันทำตัวไม่ดีฉัน สมควรแล้ว
I deserve this.
อย่า
The fuck are you, Mia?
มึงเป็นบ้าเลยนะเมีย ล้างแผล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 อย่าลุกมานะเว้ยลุกมา ลุกขึ้นมา กูจะตกเว้ย ช่วยด้วยครับ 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 ผมทำตัวไม่ถูก ช่วยด้วยครับ โอ้ ลุกขึ้นมาอีกแล้ว กูไม่เคยยุ่งกับมึงเลย กูไม่เคยคุยกับ อะไรไปไหนไปไหนขวานขวาน อย่านะแกงขวานสิ่งเก่าด้วย โดนดึงแทง โอ้ย นี่เด็กโอ้ยเจ็บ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 โอ้ย ไปเลยนะไปไปไป อย่าเพิ่งว้าวอย่าเพิ่งว้าว เข้าไปเต็มคอกูไม่ทำกูไม่ได้ทำ เจ็บนี้อีกนาน ล้างแผลก่อน โอ้ย อย่าเว้ยอุ้ย วิ่งดิวิ่งดิมีโทรศัพท์มีโทรศัพท์โทรศัพท์
You really shouldn't have come here.
เดี๋ยวคนมาที่ นี่
Who's this?
นี่ใคร อ่ะ
What the fuck is going on?
นี่เป็นเรื่องบ้าอะไร
My name's Zoe.
ฉันโซอี้
There should be a way out through the attic.
น่าจะมีทางออกทางห้องใต้หลังคาใต้หลังคา
Attic.
Go there.
ไปที่นั่น
Now.
เร็ว ห้องใต้หลังคาอยู่ตรงไหนของบ้านมึง โอเครีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง เอ้า Fuck up Fuck up เสร็จเลยหรือกินน้ำเยอะไปนิด ไหนอะ ไม่เห็นมีเลยอีโซอี้ คุณหลอกดาวคุณหลอกเดือน คุณหลอกทุกๆคน กรุบ ไปอยู่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย แด อี กูอยากกลับบ้าน
ฉันจะพาเธอลอย
ลอยแน่โดนมันโยนลอยแน่แน่ อ่ะฟิล ปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งปุ้ง โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ย
It's okay. It's okay. It's me.
มึงไม่โอเค กูไม่โอเคกับมึง
You shouldn't have done that!
มึงปล่อยกูไปเถอะ
It fucking hurts!
โอ้ ไอ้เหี้ยไอ้ กูตกใจว่ามึงเนี่ยมึงมันน่ากลัวเกินไป มึงมันน่ากลัวเกินไป โอ้ตายตาย ตาย ตายถอดออกดิพี่พี่รีบเร็วพี่ ขาด ขาด ขาดแล้วขาดแล้ว ขาดแล้ว มันขาดไปแล้ว
Contain the outbreak.
โอ้ โอ้
I promise. Must burn it all down.
ขาด ขาดขาด ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูแขนขาดกูแขนขาดช่วยกูด้วยกูแขนขาด ช่วยกูด้วยกูแขนขาด เออ กูจะตายใช่ไหมเนี่ยกูจะตายใช่ไหมเนี่ย เออเออ หนีสิหนีสิไอสัตว์ รอกูตกใจกรี๊ดแตกเลยเมื่อกี้ ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูแขนขาดช่วยกูด้วย กูแขนขาด ปืนปืนปืนเว้ยปืนเว้ย อ๋อกูจะเป่ากระหม่อมมึงโอเคเอางี้เลย เล็งโอเค ใส่เลย มาอีหอกหัก มึงไม่มีหอกได้หักอยู่แล้วเนี่ยกูจะยิงมึงให้ไส้แตกเลย อยู่ไหนวะ โอเคไฟเม กูจะหนีไปจากพวกมึง ถอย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  ถอยถอยถอยหยุดถอยด่วนเลยถอยด่วนไอ้เหี้ย โอ้ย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 ล้างแผลล้างแผลล้างแผล ล้างแผล วิ่งสิพี่รอที่อะไรรอเหี้ยอะไรล่ะครับ reload reload อย่านะอย่านะวีอาร์อย่านะวีอาร์ เออกูจะกลับบ้านแล้วกูจะกลับบ้านแล้วมึงปล่อยกูเถอะ มาดิมาดิ กูเห็นหน้ามึงกูจะยิงหน้ามึงแต่กูเห็นหน้ามึงกูจะยิงหน้ามึง อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ไอ้เชี่ยลูกปืนหมดแล้ว ช่วยกูด้วย ตายตาย ตายแน่ตายแน่ครับตายแน่แน่ตายแน่แน่ผมไม่ต้องมาเต้นรำตรงนี้
Are you hiding, Ethan?
โอ้ยเหี้ยอะไรตีมันได้วะเนี่ยเอาอะไรตีมันได้วะเอาอะไรมาตีได้วะ ทำไมรู้สึกเหมือนมันมาทางโน้นมันมาทางโน้นช่วยด้วย ช่วยด้วยไอ้เหี้ยใครปิดประตูกูวะ
The core must be destroyed.
เจ้าอะไรสู้มันได้เจ้าอะไรสู้มันได้ อู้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  reload reload โอ้โห โอ้โห หนังระทึกขวัญ
No choice!
มึงไม่มีทางเลือกอยู่แล้วอีผาย มึงหนีหนีมึงกูจะหนีมึงกูจะหนีมึงกูจะหนีมึง
The core
อย่า
must be destroyed.
อย่าว้าวว้าวว้าวคุณครับผมไม่ได้ตั้งใจแต่มึงโผล่มาทางกูจะยิงแสกหน้ามึง อย่า
They're relying on me.
โอ้ วิ่งทำไมอะไรครับวิ่งทำไมวิ่งทำไม
Everyone!
อย่ามาใกล้สิ ไอ้เชี่ยลูกปืนหมดลูกปืนหมดอีกแล้ว ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ
No. No choice!
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูอู้หูอู้หูเจอแล้วเจอแล้วกด reload ด่วน reload ด่วนด่วน
The core must be destroyed.
อย่าทำร้ายผมเลยอย่าทำร้ายผมเลยอย่าทำร้ายผมเลย คนดูครับ เออเออเอาดิเอาดิเอาดิ มึงอย่ามาโกหกกูอีตอแหล กูไม่เชื่อมึง ทำไงดีวะทำไงดีวะ เชื่อเดี๋ยวมันฟื้นแน่เลย จะหนียังไงอ่ะ จะอ้วกไอ้เหี้ยตกใจหมด เอ้ย
Welcome to the family, son.
โอ้ โห ขวาตรงขวาตรงขวาตรงลุงแกหนักมาก เออ น่าสะบัด อีตาเอ้ยสวยแท้ๆเลยมึง กูก็สวยไปกับมึงด้วยคือกูต้องมาเล่นมึงเนี่ย โคตรถึกเลย คนบ้าอะไรแรงดีขนาดนี้ คนบ้าอะไรจะแรงดีขนาดนี้ แต่แขนดีๆพี่คงไม่ได้ดึงผมหรอก
Come on.
แล้ว นะอย่ามาตายตอนนี้
Don't you die on us now. You have work to do.
นายยังมีงานต้องทำ โอ้ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
Where am I? Where am I? Where am I? Where am I?
ไอสัตว์ตกใจกูก็ หลบ
What the hell?
Rise and shine, sleepyhead.
กูก็หลบด้วยนะ
It's time for supper.
ผู้สาว
Who are all you people?
โอ้ย
Where's Mia?
ในจะตบเลย อะไรครับ
Eat it. It's good.
Dumb some bitch wasn't no good if it hit him.
โอ้
Yes.
อ๋อ
Not again!
ครับครับใจเย็นครับ
Hit boy's got to eat. He got to have his supper.
ครับครับครับ
No! God, please, no! No!
เออ
No!
อย่านะเดี๋ยว
Oh, shit, oh, shit, he's not eating it, Jack!
แจ็คมันไม่กินเดี๋ยวโดนหลังแหวน
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น ทุยไอ้งามไส้
เอ้ยเอ้ย
This was supposed to be a very special feast.
มันว่าผมเป็นลูกกะหรี่ลุงไม่ว่าอะไรมันหน่อยเหรอครับเมียลุงนะ เดี๋ยวใจเย็นลุงเดี๋ยวใจเย็นลุง
God damn it. I bet it's that cop again.
Goddamn pigs!
ไอหมูตอนนั้น มึง
I'm coming back for you.
เดี๋ยวจะกลับมาจัดการกับมึงทีหลัง ยายไม่ไหวยายก็หนีออกจากบ้านไปนะ เดี๋ยวผมจะหนีแล้ว เมื่อกี้มันเอามีดมาเงะปากกู โอ้ อุ้ย นึกว่าสนุกมากเลยตบปากให้ เดี๋ยวหาของด่วนเลย โอเคให้นรกเคยแวน แล้วได้สั่งคนด้วยต้องการเดินทาง โอเค ไงต่อ ตองแตงตองแตงตองแตง เป็นอะไรที่มันน่ากลัวมากเลย แล้วก่อนนี้ก็เลื่อยเชือกปอกรัดคอสัตว์เลี้ยง ใครมันซื้อวะ ซื้อไปทำอะไร อ๋อ ปิดไว้โอ้จะอ้วกว่ะ สกปรกยิ่งนัก มีจะช้อนกับส้อม โอ้โคตรพระเจ้าจอด มึงไม่มีอะไรให้กู ใช้หนีได้เลย อะ สมุนไพร ปิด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  ปิดปิดโอ้ย ไส้อ่อนไส้อ่อน ล็อกเทคฟัง แกงเกอร์ ลงรถ คาเน็ต ทำไมเทปเอามือออกด้วยปากมือเปล่าไม่ได้ กันแหละ กันแหละกันแหละกันแหละ มันคงใช้ได้หรอกพระเจ้า อู้พี่แกมาด้วยพัวพี่แกถือพัวมาด้วย <laughs> ทำไงดีวะ ความรู้สึกที่มันไม่ดีนี่คืออะไร ปิดประตูครับปิดประตูครับปิดประตูครับปิดประตูด้วยวะยาย อู้ ใจเย็นครับลุง
Thought you'd just slip out before dinner was done?
ครับครับผม <laughs> ยายใจเย็นใจเย็นโอ้ยโอ้ยโอ้ยมือไม้สั่นมือไม้สั่น โอ้ ใจเย็นลงใจเย็นลง
Wasting your time.
เออกูยอมเสียเวลากูยอมวิ่งหนีกูยอมวิ่งหนีกูยอมวิ่งหนีอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเก็บเก็บเก็บทำอะไรได้กูทำหมดแล้วตอนเนี้ยทำอะไรได้ทำหมดแล้ว ตาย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  นั่งครับ
No way out, you know.
กูไม่รู้ไงถ้ากูรู้กูจะวิ่งมาทางนี้เหรอ โอ้โหมาทำไมวันเนี้ย ขอโทษอะ โอ้โหทำร้ายผมอะคุณทำร้ายผม กูวิ่งไม่ออกแล้วกูวิ่งไม่ออกแล้วช่วยด้วย ช่วยด้วย อย่าเลยครับ
Stay right there.
อย่าเลยครับปล่อยผมไปเถอะปล่อยผมไปเถอะ โอ้ยเจ็บเจ็บมือกูจะแตกอยู่แล้ว โอ้ยโอ้ยเริ่มกระเพกเริ่มกระเพก นี่ทำอะไรได้มึงวะเนี่ยอีธานทำอะไรได้มึงอีธานอีธานใจเย็น เจ็บ เจ็บครับเจ็บ เดี๋ยว
I got the gift running all through me. All through me.
อย่าโอ้ยโอ้ยโอ้ กูจะตายแล้วครับกูจะตายแล้วครับ ตีอะไรนักหนาวะ ลูกก็ไม่ใช่โอ้ยใจเย็นลงใจเย็นลงใจเย็นลง โอ้ยกูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว กูล้นแล้วกูล้นแล้วหาทางออกไม่ได้หาทางออกไม่ได้
Come out, come out. Boom!
โอ้ยใจเย็นลง โอ้ยตายแน่ตายแน่กูตายแน่ตายแน่ ตายแน่ เหี้ยแล้วทำไงดีวะ ใจเย็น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  โอ้โอ้
You're alone.
สู้ไม่ไหว สู้